เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน ทุกคนเห็นสิ่งที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ไหมทุกคน นั่นก็คือตัวละครใหม่ที่เข้ามานะทุกคนทุกคนสังเกตดูดีๆว่าตัวละครตัวนี้เป็นระดับ SSR บวกนะทุกคน ยังกับเกมวันพันแมนเลยมีระดับ SSR บวกมาแล้ว แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของถังซานภาคที่2นะทุกคน สงสัยกันไหมว่าตัวละครตัวนี้คือตัวละครอะไรนะทุกคนตัวละครตัวนี้ก็คือถังอูถงนะทุกคน เป็นนางเอกของภาค2นะทุกคน มาทำการ rate up ให้เราได้ทำการสุ่มกาชากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกๆคนแต่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปดูถังอูถงrate ที่มันจะมานะทุกคน คือถังอูถงมีกิจกรรมแจกเหมือนกับถังซานเลยนะทุกคน ระยะเวลาของกิจกรรมนี่ก็ทำทั้งหมดประมาณ30วันเนาะ สังเกตว่ามันมีถึงวันที่30เลยเนาะเราจะได้ถังอูถงกันทุกๆคนเลยนะทุกๆคน ก็ดูกันไปนะถ้าเกิดเราสะสมทั้งหมด60แต้มเราก็จะได้ไส้กรอก300 200เราก็จะได้กระดูกวิญญาณนะทุกคน400เราจะได้เพชรทั้งหมด888เพชรเนาะ ส่วน800เราก็จะได้เศษธรรมดานะ30เศษแล้วก็ 1,200 ได้ที่สุ่มกาชาอีก10ใบ 1,500 เศษก็จะได้กระดูกส่วนหัวนะทุกคน1,900 เศษ1,900 แต้มเราจะได้ตัวละครถังอูถงกันไปเลย ตัวละครถังอูถงก็จะเป็นสายปีกนะทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะครับก็จะเป็นตัวละครสายปีกสุดโหดนะทุกคน ส่วน 2,200 แต้มก็จะได้เป็น ที่เลือกระหว่างเศษถังอูถง150เศษกับเป็นเศษธรรมดาทั้งหมด60เศษแน่นอนว่าเราก็ต้องเลือกเศษ ของถังอูถงอยู่แล้วปะ ใครมันจะมาเลือกไอ้นี้กันล่ะ ก็คือเลือกไปก็คือได้ประมาณ1ดาวแดงเลยเหรอมั้งเนี่ยโอ้โหสุดยอดจอดว่าสุดยอดไปเลยแต่ก่อนอื่นเลยเราไปดูตัวละครถังอูถงกันก่อนดีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นผมขออนุญาตรับของในจดหมายแป๊บนึงจะเป็นของที่แบบว่า ไม่มีอะไรพิเศษนะเนาะ ในส่วนตรงนี้นะเสียดายที่ผมมีตั๋วเพียงแค่76ใบนะทุกคน แต่ว่ายังไงก็ต้องจัดน้องนะคือน้องน่ารักสักขนาดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูของรางวัลก่อนแป๊บหนึ่งนะสำหรับ5ดาวแดงโอ้โห5ดาวแดงก็จะได้เป็นสกินของน้องถังอูถงนะ รอบนี้มาเป็นราชินีเลยฮะ แต่แบบนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ แตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่อันล่างนี้ก็จะแบบออกเรืองแสงหน่อยแต่ล่างนี้ก็เป็นร่างแบบธรรมดานะก็ไม่ได้จัดว่าแย่หรือว่าอะไรนะแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชากันนะทุกคนเรามาทดสอบเล่นน้องกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับระดับ UR เอ้ยไม่ใช่ UR สิ SSR บวกเนาะ เรามาสู้กับปาวาน ปีศาจ สังเกตดูว่าทีมของเขานี่ก็แบบว่าทีมของเรานี่จะมี ทั้งพ่อมีทั้งแม่เลยเนาะ เดี๋ยวเราใช้ทักษะวิญญาณนี้ไปก่อนนะ
现在
อันนี้จะเป็นสายปีกสายด้วงนะ
该我了。
หลังจากที่ปล่อยไปแล้วก็ให้เสี่ยวอู่ยิงอาวุธลับไป
轮回，
ปุ่ม
1000
อ้าวน้องช่วยเบิ้ล
当以雷霆还之。
อ้าวแม่ยิงต่อเอาน้องช่วยเบิ้ลเอาช่วยกันยิงเอาช่วยกันยิงเอาช่วยกันยิงโอ้โหอย่างโกงเลยทุกคน
轮回，机关不尽，以雷霆还之，克敌不休。
คือสองแม่ลูกนี้ช่วยกันยิงไว้ทุกคนเอ้ยไม่จัดไม่ได้แล้วปะ
这就是
เฮ้ยคือตัวละครมันค่อนข้างเก่งนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ทักษะวิญญาณนี้สิ
现在该我了。
อันนี้ปล่อย skill ไปก็จะได้แบบฮิวขึ้นมาด้วยนะเฮ้ยแถมได้เบิ้ลด้วยว่ะงั้นก็ไปอีกรอบสิ
歌且从容。
ไอโบพูดละ โบพูดไปปุ่มเรียบร้อยแตกหมด
如此，当以雷霆还之。
เฮ้ยจัดว่าโกงอยู่เหมือนกันนะไอ้ทักษะตะเกียน่ะ คือเสี่ยวอู่ช่วยตีอ่ะคือน้องก็ช่วยตีช่วยแม่ตีอ่ะเอ้ยจัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด เดี๋ยวลองไปเล่นอีกสายหนึ่งเนาะเรารอบนี้เมื่อกี้เราเล่นสายด้วงไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นสายปีกกันดีกว่าว่าสายปีกมันเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้จะเป็นสายปีกนะ สายปีกเราเอาใช้นี้ก่อนอันนี้เขตแดนหรือเปล่า
破茧成蝶，
ไม่น่าใช่
歌且从容。
ปล่อยอันนี้ไปแล้วก็ ให้หุ่นแม่ตีธรรมดาไป
机关不尽，无一轮回。机关不尽，无一轮回。
โอ้ย โอ้ย
机关不尽，
โอ้ย
克敌不休。
เอี่ยวอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือทักษะอะไรแบบทักษะนี้ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อ่ะ
蝶
คือทักษะอันแรกอะว้าวกว่านะ หลังจากที่ถังอูถง skill รอบแรกไปจะเหมือนกับว่าจะได้เบิ้ลอีกรอบนะพร้อมกับแต้ม skill ที่ไม่ลดเลยนะ
破茧成蝶，歌且从容。
โอ้ย นี่สิ
无一轮回。如此，当以雷霆还之。
เฮ้ยปุ๊บ เวทินบุก โอเคเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มน้อง ถังอูถงกันก่อนดีกว่าแต่เสียดายมากๆเลยคือวันนี้ผมมีเพชรอยู่ผมมีตั๋วอยู่เพียงแค่76ตั๋วเท่านั้นนะทุกคน ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้สุ่มเอาจนการันตีนะ น่าเสียดายมากๆเลย แต่ก็ ทำเท่าที่ทำได้อะเนาะ ไปเราสุ่มกาชากันดีกว่าแต่รอบนี้ขอลุ้นหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าตั๋วมันมีค่อนข้างน้อยเนาะ ก็ถ้าเกิด skip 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 แม่งก็แบบไม่หมดอะแต่อย่างน้อยก็จะได้1ลูกได้1ทองแน่นอนนะ ได้2ทองเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวไปสุ่มข้างนอกอีก ปุ่มโหเปิดมา ฟ้า ฟ้าล้วนๆแบบตึงๆไป ต่อ เฮ้ยยังไง ไหวเปล่า ปุ้ม โอเคมีสีม่วงมา2อัน น่าเศร้าจริงๆเลยไปโลที่30มาที่เถอะมาที่เถอะพอได้เล่นละ โอเค เหมือนเดิมนิ่งเกียบนิ่งเปียบ
一花一世界。
ดอกเซสังสารถะ40โล ไปเลย ขอละอาจารย์เอ้อหลง เฮ้ย มาแล้ว1ทองทุกคน มังกรสายฟ้า ตึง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 จ้า มังกรสายฟ้านี่ออกมาหลายคลิปเหลือเกินตอนสุ่ม หาโปรเซสซีก็มานะ มาแอคด้วยจริงๆในเรื่องก็ไม่มีบทบาทอะไรสักเท่าไหร่ แต่ทำไมต้องแอคก่อน เหลือ30โล เฮ้ยอย่ายังไง มาเปล่า เฮ้ยปุ้มโอ้โห มันก็จะเศร้าๆหน่อย
我永远。
ได้สิพี่เฉิน20โลสุดท้าย มาที่เถอะมาที่เถอะอย่างน้อยไม่ได้กระดูกวิญญาณก็ไม่เป็นไร มาอีกแล้วทองมาอีกแล้วทุกคน เฮ้ยได้แล้วทุกคนน้องถังอูถงโอ้โหยังสวยยังไง
西梧桐，天山。
เฮ้ย โอ้โห เนี่ยกลางปีกยังสวย โอ้โหไม่ธรรมดาระดับ SSR บวกนะทุกคน ก็ได้แล้วก็หยุดสิครับรออะไร60ใบพอดีนะก็จริงๆอ่ะอยากจะสุ่มต่อนั่นแหละแต่ผมมองอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยเกิดสุ่มต่อนะมันจะคุ้มหรอก็คือเราไปไม่ถึงกระดูกวิญญาณอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้กระดูกวิญญาณอ่ะมันยังน่าสุ่มนะแต่ มันมีระยะเวลาอีก8วันนะผมไม่แน่ใจว่าผมจะเก็บทันหรือเปล่า แต่ถ้าเก็บทันนะอาจจะจัดอยู่นะเพราะผมชื่นชอบมากเลยเวลาเล่นกับน้องอะ คือทีปกติอะผมใช้เสี่ยวอูอยู่ไง ผมใช้เสี่ยวอูอยู่แล้วผมแบบว่าเอ้ยแม่งเล่นสนุกดีว่ะแม่งแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คือแม่งยังโหดอะ เดี๋ยวไปลองไปลุ้นดีกว่าอะเผื่อได้เสี่ยวอูมาเพิ่มแล้วก็จะได้แบบว่าเอา น้องไป แลกตั๋ว แลกตั๋วแล้วก็เอามาสุ่มต่ออีกรอบหนึ่งโอเคเราจัดกันเลยดีกว่าทุกคน มาติเตอร์ขอแบบได้ปะขอหน่อยนะทางอูถงนะ
我将是你最锋利的刀刃。
โอเค จูจุชิง จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากเล่นนายอะไรแล้วแหละนะ ฉันคนดีใจหรือเปล่าเนี่ย ต่อไป
兰草平生无归处，
โอเค ได้ย่ามาด้วย
风雨流年。
เราจะขาดคุณย่าไปไม่ได้นะ ก็ เดี๋ยว อัพสักหน่อยละกัน เดี๋ยวดูความสัมพันธ์ของน้องหน่อยสิน้องสัมพันธ์กับใครบ้างนะ ไม่ใช่ นี่ ดูเหมือนว่าน้องจะมีความสำคัญกับ นิ่งหลงหลงเนาะแล้วก็อันนี้สัมพันธ์กับแม่นี่มันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วเนาะ อันนี้สัมพันธ์กับพ่อโอเค อันนี้น่าจะสัมพันธ์กับว่าประมาณว่าเป็น คล้ายๆกับ1ใน7ประหลาดอะนะ อันนี้เป็นปู่กับย่าเนาะก็แน่นอนว่าจะต้องมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว สำหรับปู่กับย่าแต่งงกับ มู่ไปกับจูจูชิงและเอ้าซือขาล่ะเอ้าซือขานี่ ไม่ได้อยู่อะไรเลยเหรอ จะน่าสงสารเกินไปหรือเปล่าเอ้าซือขา อันนี้ยังพอเข้าใจได้อันนี้เป็นแบบแม่ลูกกันเนาะก็คือแบบต้องอยู่ด้วยกัน อันนี้อัพขึ้นรัวๆเลย เอ้ยแต่น้องน่ารักมากเลยอะ ระดับ SSR บวกจัดว่าเด็ดจัดว่าโดน ใครไม่จัดก็จัดกันไปได้เลยนะทุกๆคน เดี๋ยวเรา อัพใน Emulator มันค่อนข้างแหลกนิดนึงนะ อย่างน้อยเราก็ได้รูปร่างของน้องมาละอ้าวยังไม่ได้เหรอ25เลยเหรอ ใช่เยอะจัง เดี๋ยวไปดูสายปีกแป๊บหนึ่งนะว่ามีหรือเปล่า สายปีกโอเคนี่ไหม ก็น่าจะน้องได้ยาวๆอยู่เหมือนกันเนาะแต่ก็ไม่น่าจะเยอะมากขนาดนั้น น้องอยู่ไหนน้องอยู่นี่ อย่างน้อยก็น้องก็เป็นระดับ SSR บวกนะเผื่อน้องจะขึ้นระดับ SP ได้หรือเปล่า มันสามารถเลื่อนระดับได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ ถ้าเกิดอัพน้องไปเรื่อยๆแล้วเผื่อน้องแบบ หลังจากขึ้น2ดาวแดงหรือว่าอะไรไอ4ดาวแดงอะไรพวกนี้แล้วน้องอาจจะอัพระดับหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่ายังไม่เคยมีตัวละครแบบนั้นไง ก็อันนี้จะเป็นตัวละครแรกๆที่เป็นระดับ SSR บวกเนาะ ทำเอาเป็นสวรรค์พันแมนเลย อ่ะ เรียบร้อยขออนุญาตเปลี่ยนเป็นน้องแล้วกันนะนี่น้องหลงโอเคนะน้องอยู่ไหนน้อง เจอน้องแล้วนะโอ้ยน้องน่ารักอ่ะ โอเค นี่ สวยอยู่สวยอยู่ จัดว่าสวยพอสมควรเลยนะสำหรับถังอูถงนะทุกคนโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจนี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ